<laughs> พยายามเด้อพยายามสอนลูกนี่เด้อให้เว้าภาษาลาวนี่เด้อเออจับมือเอออยู่ดีมีแฮงเออมีแนวหนึ่งสิเอาให้เอาอยู่บ่เอาอยู่คำเอาแล้วมาพี่ซะอืมไปอืมมีแนวสิให้คือสิมักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
เฮ้ยกินข้าวต้นไม้
เขาก็หน่อไม้ตายกินแต่หน่อไม้บานนี่อีล่ะมักอยู่บ่เด้นี่เนาะนะบ่มักอยู่บ่นี่แม่นหยังอันนี้น่ะฮะแม่นหยังเบิ่งดูนี่เอาเบิ่งเบิ่งดูเอาโดยจักขอบใจอีก <laughs> มักบ่มักอยู่แกะเบิ่งดูฮะแกะเบิ่งนี่แกะเบิ่งนี่เอ้ยโอ้ทั้งหมดตุนอ่าชักหมักปุ้งได้ก็ผู้ดีเนาะคิดเห็นสองคนทั้งบ่ตูนก็ได้ก็ได้เอามาต้อนมาฝากตั้งน้องเอิงเนาะแล้วก็ลูกน้องแซ่น้ำแน่น้องซาร่าเออลองมึงดูฮึบอืมเออได้บ่ได้บ่ได้บ่โอเคนะเออโอเคนะเออกระตุ้นได้เอาอันแม่นยังไงนี่
หมาบ่
แม่นบ่ล่ะ
หมาบ่นี่นะ
แม่นบ่
สบายดี
โดยสบายดีว่าบน
มันกัดอันนี้
เออ
แม่นบ่ตัวยังนี่นะ
แม่นยัง
ตัวยังนี่นะ
แม่นบ่หมา
แม่นบ่หมา
ฮะหมาหรือหมี
มีบ่
หมีเพนล่าด้วยจ้ะ
ย่านบ่นี่อู้คือของแท้แท้นี่
เออ
ดำ
ได้งามแล้วบานนี่นี่คักบ่นี่เอ้าน่ะหอมแก้มจุ๊บจุ๊บ <laughs> เออเอาเอาสั่น <sighs> เนาะกอดเอาเด้อเออฮะบานนี่นอนกอดเด้อไปเลงเด้อนอนกอดเด้อเออเจ้าเสี่ยวเมื่อได้บ่นี่มีน้ำขนมน้ำได้บานนี่มีเกลือน้ำอีกเอาเมื่อได้บ่ได้อยู่เอาสั่นทำเอากะโดยพี่แนวแต่เพลงจะได้นี่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพบเจอกันกับน้องน้องหยังก็ น้องหยังชื่อเจ้าชื่อหยัง นางเอิง น้องเอิงเนาะ เอ่อมาดิ่นบ่ล่ะ ฮะ จะมาดิ่นบ่ เอาเอาสำบายดีป้าลุงก่อน สบายดี เป็นแต่เพลงแท้ๆบ่ได้ไปเฮียนบ่เจ้า ไปเฮียนอยู่บ่ ไปเฮียนอยู่เลิกโรงเรียนแล้ว เออยิ้มงามเลยเนาะ มาเบิ่งเฮือนใหม่บ่ หืม มาเบิ่งเฮือนใหม่ เออ เนาะ กินข้าวกับหยังมื้อนี่ ฮะ กินกับหยัง ได้หยังกิน เอ้อมาเบิ่งเฮือนใหม่นี่บ่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นเฮือนของน้องปลาเนาะโอ้ไวอีหลีจวดจ้าดอีหลีนี่เนาะ เออมานี่ตั้งแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นโค้งขึ้นหยังเรียบร้อย ปาโต กับน้อง อ่าน้องไหมเนาะกำลังเมียนไม้เมียนตอกอยู่ เอาพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะก่อนอื่น กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดีเบิดสู่คู่สู่คน บัวซิวในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบเจอกันนะพี่น้องเนาะกับบ่าวตูนในคลิปนี้ก็พอดี อ่าว่าสิเข้าไปหาทั้งน้องออนเพิ่นพี่น้องแล้วก็ มาเห็นทั้ง อ่าอีหล่าเอิงเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ให้ความสนใจหลายแฮงทางน้องเพิ่นนี่ก็ได้ก็ อ่าคือน้องอิงฟ้านางงามอยู่ทางฝั่งไทยแท้เด้ว่าซั่น อ่าเป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเอ้ยตาลุตนเนาะอ่าด้วยความน่าฮักตาซังของเพิ่นอ่าก็คือ อ่าแม่ ของน้องเอิงนี่เป็นอ่าทาง อ่าน้องซีหรือว่าสาวซีเป็นเพื่อนฮักกันถือว่าเป็นหมู่เป็นคู่กันกับ อ่าน้องแซ่เนาะแล้วก็ทั้งน้องออนนำ สาม คนเพิ่นนี่ก็ ถือว่าป้าโต หมู่กินหมู่ดิ้นหมู่กินหมู่ตายก็ว่าได้นะถือว่าแล้วก็ได้เพราะว่าแต่ยังสาวนี่ก็ไปน้ำกัน ไปทำงานไปใส่ก็นอนน้ำกันจังซี่นะพี่น้องเพิ่นบ่เคยปะเคยถิ่มกันเนาะ สาวแซ่ก็บอกอยู่ทั้งน้องแซ่เพิ่นก็เว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเอาบ่ว่าลายใหญ่ห้างเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันอ่าเดี๋ยวถามไทยเพิ่นก่อนเนาะได้มาแล้วก็ได้พี่น้องทางเฮือนของน้องปลาเนาะเป็นทางอ่าบ่าวบินดี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คงสิกลับไปได้แหละตั้ง เข้ามาแล้วก็บ่เห็นเพิ่นนะนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าเยี่ยมยามตามข่าวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าก็ เห็นแล้วก็โอ้งามพี่น้องเนาะ เอาต้องย่องอยู่ คักกะลีนี่ เออโตบานไม้มงกอกมงกบมาครบเบิดอะเนาะ โอ้ดูสิขั้นจังห้องนี่น้อง นะ
เนี่ย
ขั้นจังห้องนี่เฮ็ดห้องนอนนำบ่
โดยห้องเดียว
อ๋อขั้นห้องเดียว
โดย
เออขั้นเอาห้องไหนห้องนั้นบ่
โดยห้อง
โอ้มื้อนี้ได้บ่นี่น่ะ
มื้อนี้เลย
พาคือไวแท้
เอา
เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยพบพ่อคนลอยเดี๋ยวเว้ามันอยาก
ขอบใจ
จังใดจังใดอยู่เด้นี่เนาะมันอยาก เว้าบ่ถึกแล้วบ่ต้นก็ได้พ่อคนรอนี่ บ่ติแหละเนาะ <coughs> อันนี้ตั้งมื้อเช้านี่บ่
โดย
ยกขึ้นแล้วก็ขึ้นโค้งขึ้นหยังเลย
โดย
ป๊าดตัวไวดีพี่น้องเอ้ยพวก สายจวดได้ดีอันนี้ คักคักคัก ป๊าดโตอันนี้เฮ็ด เอาแผ่นไม้เชล่าบ่
โดย
โอ้งามเด้นี่เนาะ อ่าเด่นก็มู่ได้คำไม้โซล่านี่
โดย
<laughs> ไม้โซล่านี่พี่น้องไอ้พวก เนาะ ได้การเลยเนี่ยนี่ เพิ่นซื้อมาเท่าไดทางบ่าวบินดี้บ่ซื้อมา
โดย
อืม หลายตับเติบอยู่นี่เนาะเพราะว่า ก็คือสิใช้หลายเติบอยู่พี่น้อง
สองตับหนึ่งของน้องได้
ฮะ
สองตับหนึ่งของน้องได้
อ๋อสองสองตับหนึ่งของน้องใด
โดย
ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ อ่าใส่ใส่ใส่จักอันนี่ใส่จักตับ
ใส่ครบนี่เลย
เบิดนี่เลย
โดย
อ๋อ เออเอองามได้พี่น้องเลยเนาะ ดีแล้วดีแล้วได้ตั้งแล้วก็ มื้ออื่นนี่จะว่าแล้วบ่จักอันนี้
แล้วหลังคาอื่น
บ่
โดย
เออคักกะลีพี่น้องเอ้ยพวก <laughs> เออดีใจน้ำดีใจน้ำเนาะเออได้เฮือนใหม่ๆอยู่
ใจ
เฮ็ดแล้วแล้วขึ้นเมื่อใดหาแล้วบ่มือขึ้น
ยัง
ยังอยู่
โดย
ให้มันแล้วก่อนเนาะ
โดย
ให้มันแล้วมันทั่วก่อน อืมทางพุ่นก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนใส่ควันกลุ่มกลุ่มอยู่มันเดือบ่ไหมนี่หรือว่าแนวใด ไม่เส้นทั้งนั้น
ยังเขาบ่ได้ตอกตัวนี้
อ๋อพวกเส้นพวกหยังนี่เนาะเออยังอยู่ยังอยู่ซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะ คักกะลีเท่าไรขนาดเพิ่นความกว้างเพิ่นนี่
สามเมตร
ฮะ
สามเมตร
สามเมตร
โดย
ห้องหนึงนี่ ห้องหนึงนี่บ่
ห้องนึงนี่
บ่อันความความความกว้างและความยาวนี่นะ
ยาวสี่เมตร
ยาวสี่เมตร
โดย
บัดนี้ความกว้างเด้
กว้างสามเมตร
อ๋อ
สามคูณสี่
สามคูณสี่
โดย
โอ้ยผู้ดีงามจำนี่พี่น้องเนาะกษัตริย์ดัดดีนี่หน้าหนาวมาฮอดแหละ โอ้ยแอมผาไม่เชื้อรานี่ก็เอาต้องแล้วแหละ
โดย
เนาะ <laughs> อ่าคัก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 อันนี้เป็นวงกบนี่เนาะ
โดย
อืมประตูนี่ใบเดียวบ่
ใบเดียวประตูใหญ่
โอ้ประตูใหญ่อันนี้วงกบเป็นวงคู่เนาะ
โดย
เอองามงามงามพี่น้องไอ้ผู้ผมตึงอยู่ คักคักคักพี่น้อง เอาดีละสันเนาะได้แล้วก็ดีใจน้ำเนาะ อ่าบื้นนี่ยันแล้วอยู่มุงสังกะสงสังกะสีนี่เอามาแล้วเหรอว่าสังกะสี
แล้ว มาแล้ว
โอ
ทางบาจันผู้ใหญ่ทางบาจันชื่อ
้ อ๋อนั่นบ่
โดย
อืมเป็นแผ่นอลูซิ่งบ่
โดย
โอ้ดีแล้วพี่น้องไอ้ซอยกันเนาะคนละ
โดย
อ่าไม่คนละมือก็แห่งดีพี่น้องมันจังสิเรียวไว้
โดย
เนาะ เอ่อเอาเอาเอาสั่นตั้งพุ่นก็ เตรียม กำลังสิ เฮ็ดคือกันทั้งนั้นเนาะ
โดย
อ่าเฮือนน้องอ่อนเพิ่นพี่น้องเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ น้องอ่อนน้องปลา <laughs> เอาเอาสั่นบัดนี้บ่รบกวนนะเด้ออ่าโดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวมาใหม่พี่น้องเดี๋ยวไปหาทั้งอีหล่าเอิ้งก่อนเนาะพอดีเพิ่นมาดินมาเบิ่งเฮือนใหม่ว่าซั่น
ใจเด้อ
อ่ากำลังปลุก กำลังอัน เมียนกำลังเก็บทางนี้ก็ได้เนาะ ไปพี่น้อง โอ้ทั้งอันนี้ซีเมนต์บ่นอน นกปลานี่เนาะ เออแอมไว้ชั่วคราวก่อนเนาะ เออมาทั้งที่น้ำเนบาทนี่พี่น้องโอ้โหทั้งนี้ก็ได้ <laughs> เอออดเอาอดเอาเนาะมื้อนี้ เพิ่นไปใช้สันทั้งอันนั้นเพิ่นน่ะ บ่ เจอหน้าไล่อีกเลย <laughs> เอาสบายดีเด้อทั้งน้องสีเด้อโดยใช้อีหล่าเพิ่นไปใช้ก็กันนี่ อืม
สบายดี
ก็ เก้าผมขึ้นแล้ว นุ่งสิ้นให้เบิ่งอีกว่าเป็นแต่แพงช่ำปลาลุงเพิ่นว่า เจ้าเป็นแต่แพงว่าฉันยิ้มคือนางงามอยู่ฝั่งไทยนี่ เออ ก็ดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เนาะว่า ทั้งน้องเอิงนี่ก็ คือลาล่าไทยนี่ทั้ง เพิ่นว่าได้นี่นะบ่แม่นว่าเว้าบ่แม่นว่าอ้ายเว้าเอาได้ อ่าเพิ่นชมเนาะ อ่า งามว่าซั่นเป็นตาแพงว่าซั่น <laughs> ใส่พ่อเจ้าไปใช้มื้อนี่
ไป ไปกลมัน
ไปคนมัน
โดย
อ๋อยังบ่ทันมาบ่ ยังอยู่
โดย
อืมอืมอืม จะได้มืดอีกซะแล้วเนาะคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ <laughs> เออ
น่าอ่ะ
อยากอายน้ำนี่เนาะ <laughs> พยายามเด้อพยายามสอนลูกนี่เด้อให้เว้าภาษาลาวนี่เด้อ
เอา
เออจับมือ เอออยู่ดีมีแฮงี
สบายด คิดไป
เออ <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเก่งเก่งยิ้มงามครับเนาะ เจ้าไปเฮียนอยู่หรอมื้อนี้
ไปเฮียน
เอาถามเพิ่นอยู่เมื่อกี้นึกว่าเพิ่นสิตัวใช่ดอกอ่าไปเฮียนอยู่ว่าซั่น
เฮียนอยู่บ้านนี้
เฮียนอยู่บ้านนี่เนาะอืมอืมเนี่ยเวลายิ้มยามใดก็
เฮียนอยู่บ้านดงบ่มีรถ บ่มีรถส่ง
เออนี่ย่างขึ้นไปนี่เราอ่ะ
เออ
เออใครอยู่ดอกบ่ไกลอยู่ตรงข้ามกันอยู่เนาะ <laughs> อยู่ตรงข้ามกันอยู่เออเวลายิ้มนี่คักแท้ๆแต่เพลงพี่น้องเอ้ยเออ
เรียนให้
อะไรก็ หืม
จับตาเราจับตาตลอด
จับตาตลอด เออ
คันตา
คันตา เป็นยังตาเจ้าน่ะ ว่าไม่ยังกัด ยุงกัดบ่ อ๋อ เป็นอะไรจังให้มันกัด เจ้าใช้สิ้นบ่ไปเฮียนน่ะ
บ่มีเช่นนุ่งชงนี่
บ่ บ่ นุ่งส่งไป เอ
บ่มีเช่น
อ มักบ่ใช้สิ้นน่ะ มักอยู่บ่ มักใช้ ใช้สิ้นผืนมื้อนั้นน่ะเจ้าใช้อยู่ไส
เส้นเขา
ยืมสิ้นเขา
โดย
เอ
ส่งแล้ว
อ เอาเอาพี่น้องเนาะก็นึกว่าสิ้นเพิ่นเองบ่แม่นบ่ซะ
แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นเส้นมัน
อื
เส้นเขา
ม หากแต่ว่าเพิ่นมักใช้เนาะ
โดย
เอ
ใช้เส้นมันเส้น
อ บ่ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาทางบ่ตูนก็ได้ อ่าเห็นแล้วแหละเนาะก็ว่า เพื่อนเพิ่นทั้งสาม ทั้งน้องสี กับสาวเซ นี่ทั้งน้องออนเพิ่นนี่ อ้ายก็ถามแล้วก็ว่าแม่นอดีบ่แม่นว่าซั่น อ่าสมัยแสดงว่าเราบ่ได้ตัวนี่ อ่าเป็นหมู่หมู่กัน
ถามนางอ่อนนะ
เอ่อเออ
บ่ได้โต๊ะ นอนนำกัน
นอนนำกันกินนำกัน สมัยนั้นเนาะ สมัยแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ผัว ยังเป็นชาวเฮ็ดเวียกบ่ ไปทำงานนี้ อืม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  เนาะ เอาสั่นพี่น้องเอ้ยก็ดีแล้วล่ะฮักแพงกันมีแต่ครอบครัวขยันได้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า เอ่อ โอเคอยู่เนาะ ทั้ง ชาวซีเพิ่นนี่ก็โอ้สุดแต่สู้ว่าซั่นทั้งครอบทั้งครัวเราก็ได้ อ่าคนขยัน แบบโดยที่ว่าบ่ได้อยู่นิ่งดูดายนะพี่น้องขนาดท้อง เจ็ดเดือนแปดเดือนแต่ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆไปหาหน่อไม้หน่อมันมาน่ะ พอได้มาขาย เนาะ เอ่อ เอาพี่น้องเอ้ยทั้งอีหล่าเพิ่นนี่ก็
จัง จัง
<laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เออเนาะ จื้อได้อยู่บ่ จื้อลุงได้อยู่บ่ จำได้อยู่ ชื่อหยัง หึ ยุงได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย จำได้อยู่บ่ ได้อยู่ ลุงชื่อหยัง ฮะ ชื่อหยัง <laughs> จำบ่ได้ซ้ำเนาะเออเอาเอาฉันกินข้าวกับหยังมื้อนี่ กินข้าวกับหยัง
ไม่
ฮะ กินกับหน่อไม้ บ่ อ๋อยุงหลายซ้ำพี่น้องมื้อนี้ตัวใหญ่ซ้ำมื้อนี้ อืม
อืม
มีแนวหนึ่งสิเอาให้ เอาอยู่บ่ เอาอยู่ คำเอาแล้วมาพี่ซะ อืมไป อืมมีแนวสิให้คือสิมักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม้
เออ
เฮ้ยกินข้าวต้นไม้
ข้าวกับหน่อไม้ตายกินแต่หน่อไม้บานนี่อีหล่ะ บ่ ตายเลยเพิ่นนี่คือได <laughs> เออเนาะเฮ็ดกินหยังนั่น
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้ว เอ้ามีแต่หน่อไม้กับหน่อไม้บาทนี่พี่น้องเอ้ย อืม เป็นแต่เพลงแต่เทะเนาะ เมื่อบ่มาอยู่มลุง เมื่อบ่ ฮะ เมื่อบ่ เออจับมือเลยนี่เนาะ <laughs> จิบมือคือกันได้เดี๋ยวนี้ เออเอาเอาพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าต้นกับพ่อเพิ่นอยู่นี่แหละแรกๆเลยนะเนาะ เอามาพี่บ้านนี่มีแนวสิให้อยู่ มาข้างนี้มาข้างนี้ เอ๊บอืมพอดีบ่ตูนพี่น้องเอ้ยอ่า เบิ่งได้บ่ตูนสิเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มีอยู่เนาะเครื่อง อ่าแป๊บนึงพี่น้อง เอาบ้านนี่ มักอยู่บ่เด้นี่เนาะ นะ บ่ มักอยู่บ่นี่ แม่นหยังอันนี้น่ะ ฮะแม่นหยังเบิ่งดูนี่เอา เบิ่งเบิ่งดูเอา โดยจักขอบใจอีก <laughs> มักบ่ มักอยู่ แกะเบิ่งดูฮะ แกะเบิ่งนี่แกะเบิ่งนี่ เออแกะเบิ่งดู มีหยังอยู่ในน่ะ แกะเบิ่ง แกะเบิ่งดูนี่นี่นี่ฉีกเลยนี่เด้อแกะรถนี่เอาแกะรถนี่ นี่แกะรถ อึบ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  เอ้ยบ่ได้ลื้อเลยพี่น้องไอ้ตะเมาะตะแมะอยู่เป็นแต่เพลง เอาดึงนี่ ดึงนี่ออกดึง อึบ โอ้เอ้ยโอ้ ทั้งหมดตุนอ่าชักหมักปุ้งได้ก็ผู้ดีเนาะ คิดเห็นสองคนทั้งหมดตุนก็ได้ก็ได้เอามาต้อน มาฝากทั้งน้องเอิงเนาะแล้วก็ลูกน้องแซ่น้ำแน่น้องซาร่า เออลองมึงดู อึบ อืม เออได้บ่ ได้บ่ <laughs> เฮ้ย อืมเฮ้ยเออนั่นได้บ่มานี่เจ้าน่ะเออทักกล้องนั่นได้บ่โอเค
ไปล่ะ
นะเออโอเคมั้ยเออกระตุ้นได้เอาวันแม่นยังไอ้นี่
หมาบ่
แม่นบ่ล่ะ
หมาบ่นี่นะ
แม่นบ่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> โดยสบายดีว่าบน
มันกัดอันนี้
เออ <laughs>
แม่นบ่ตัวยังนี่นะ
แม่นยัง
ตัวยังนี่นะ
แม่นบ่หมา
แม่นบ่หมา
ฮะหมาหรือหมี
มีบ่
มีเพนล่าด้วยจ้ะ
บ่ย่านบ่นี่อู้คือของแท้แท้นี่
เออ
ดำตุ้มอยู่
<laughs>
เนาะ ย่านบ่ย่านกัดบ่นี่
เป็นแต่เพลงเลยกระตุ้นนู่นก็ได้มาให้มันนะ
ย่านกัดอยู่บ่นี่ ฮะ
อืม
กัดได้นี่
อืม
เราบ่ดื้อเนาะ
บ่ดื้อเด้ตะเมาะตะแมะเป็นแต่เพลงกันยังวัน
ลูกลูกของเอื้อยไอ้ที่ว่าท้องนั่นบ่
แม่น
อ๋อ
อ่าน้องชี
อ๋ออ๋อยังบ่คลอดอยู่แล้วก็
อืมนั่นแหละ โดย
เรา อยู่เฮือนนั่นแหละเนาะตอนที่ว่าฝนตกกันแหละ
แม่น เห็น
ตากระบะกระเบาะแล้วนะท้อง
อืม อืมแต่รู้ต้นพี่น้องเลย
แม่น
คือว่าได้ได
อ่ะลูกอ่ะ อ่า
พี่น้องเพิ่นก็ชมได้เด้บ่บุญ
อืม
น้องเพิ่นเวลายิ้มนี่คือน้องอิงฟ้าคนอันดาราไทยว่าซั่น
อืม
อ่าคอมเมนต์มาว่าหลายอยู่ให้ความสนใจหลายน้องเพิ่นนี่
เลย อ่ะยิ้มด้วยล่ะ
อ่าเป็นแต่เพลงเด้
ยิ้มด้วย
<laughs> เออ
<laughs>
เออ มักบ่
อ่า
มักอยู่
มักอยู่เนาะ
เอ
อืม
อเป็นมีบ่เป็นมีหรืออิหยังพี่น้องไง
อืม
อ่ามีหรือมาอิหยังประมาณนี้แหละเป็นกระตุ้นเนาะ อ่าเอาให้เพิ่นนิดหน่อยคือสิมักกันนะ
โอ้มักเลย
เนาะบ่บุญ
อ่า
แต่เฮาก็ยังมักรถมักล่างพวกเฮาก็ได้
หน่อย อ่าตามระดับนะว่าตอนเฮา
แม่นแม่น
อ่ายังน้อยก็อีกแบบนึงเนาะใหญ่มากก็อีกแบบนึง
<laughs> แม่น
อ่าเป็นตาม
แม่น เพราะว่า
อ่า
มีแต่ตัวนี้แหละเนาะ
เบิ่งข่อยย่างเบิ่งเฮือนหลังนี่ก็คือแปลกแท้
โอเคโอเคบ่บุญโอเค
เนาะสบายดีเด้อ
โดยโดยโดย เนาะ อืมได้งามแล้วบานนี่ นี่ คักบ่ นี่เอ้าน่ะหอมแก้มจุ๊บจุ๊บ <laughs> เออ เอาเอาสั่น เนาะ กอดเอาเด้อ เออ ฮะบานนี่ นอนกอดเด้อเบลงเด้อ นอนกอดเด้อ เออเจ้าเสียวเมื่อได้บ่นี่ มีน้ำขนมน้ำได้บานนี่มีเกลือน้ำอีก เอาเมื่อได้บ่ ได้อยู่ เอาฉันทำเอากะโดยพี่แนวแต่เพลงจะได้นี่ จักนุ่มจักไหวจะได้นี่เนาะ อ้าโธ่ไปเอาหิวให้ลุงเบิ่งนี่ อ่าหิวย่างบัดนี้ย่างได้บ่ เออสำบายดีป้าลุงก่อน สำบายดี โอ้ยพี่น้อง <laughs> น่าเอ็นดูเนาะตั้งใจเรียนเด้อเรียนเก่งๆเด้อเออไปเอาเมื่อให้แม่บาดนี่ใช้ทางใดแม่แม่อยู่ไส ไปย่างเมื่อบาดนี่โอเค ไป อ่าเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยไล่กระตุ้นเมื่ออะไรครับมันเกลือ ขนมเนาะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเบิ่งเด้อล่มเด้อ ไปแล้วพู บ่ได้ลื้อได้พี่น้องเอ้ยเป็นตะเพงอยู่เตะ เนาะ ไปแล้วพุ่น <laughs> เออไปแล้วเมื่อแหละ เมื่อตอนแม่พุ่นแล้ว อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยทั้งประตูนก็ อ่า ได้เอากระตุ้นเนาะให้ทั้ง อีหล่าเพิ่น บ่ตูนเชื่อว่าเด็กน้อยนี่ต้องมักอยู่แล้วนะเพราะว่ามันไปตามลำดับเนาะ อ่าเด็กน้อยก็กระตุ้นมักลิ้นพี่น้องไอ้ของลิ้นของเด็กน้อยทั้งบ่ตูนคิดเห็นก็ได้เอ้ามาให้ทั้งอีหล่าเพิ่นนำแน่ แบ่งกันนะนะกับน้องซาร่า อ่า น้องซาร่านี่ก็ได้อยู่หนึ่งโต แล้วก็น้องเอิงนี่ก็ได้อยู่หนึ่งโตเนาะคนละโตทั้งบ่ตูนแบ่งให้ก็ได้ เนาะก็บ่มีหลายพี่น้องทั้งบ่ตูนก็น้ำจิตน้ำใจเนาะของฝากของต้อนก็สำที่เห็นนั่นแหละอ่าก็มีแต่อ่าขนมเนาะแล้วก็เกลือนี่ก็จำเป็นต้องให้ใส่ได้พี่น้องเพราะว่า อ่าใส่ทุกทุกทุกอย่างในการเฮ็ดกินเนาะอ่ามันก็จำเป็นนะพี่น้องเอ้ยเอาก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะน้ำจิตน้ำใจสำหรับอ่าบ่าวตูนเองของแต่ละอย่างก็ได้เนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนลำดับในด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะถ้าฝากพี่ฝากน้องซอย อ่าพักลันในบ่ตูนฮอดแสนซับไว้ๆในเด้อพี่น้องเด้ออย่าเขียนคือกันทั้งบ่ตูนก็ได้เนาะอ่าสิมีพรสวรรค์คือหมู่อยู่บ่เด้เนาะก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ตูนไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป